คนเงียบคนมีนะคะ ค้าขายด้วยกัน บรรยากาศยามเย็นนะคะ เขายาย บรรยากาศยามเย็น ข้างเขื่อนศรียัด ถนนก็ตลุบตุบตับอยู่นะคะ นี่นะ บรรยากาศยามแลง เลาะเขื่อนนะคะเขื่อน น้ำยังไม่ขึ้นเลยนะคะช่วงนี้ เขาปล่อยลงไปใช้ข้างล่างเยอะนะ ช่วงนี้ฝนก็หยุดตก สามสี่ วันแล้วนะคะ น้ำมีนิดเดียวนะคะ นี่คือสะพานเก่าแก่นะคะสะพานของเก่าเก่าแก่ หลายปีแล้วค่ะ สามสี่สิบปีแล้ว นะคะ ขนาดน้ำท่วมทุกปีนะคะสะพานก็ยังปกติอยู่นะคะไม่ได้ ไม่ได้บุบสลายแต่อย่างใด ขอลงคลิปก่อนนะคะ